สวัสดีค่ะบรรณารักษ์มดมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้ว และวันนี้นะคะมีบทเรียนออนไลน์ดีๆ มานำเสนอ ซึ่งเป็นการค้นบทความวิชาการจากฐานข้อมูล Emerald ไปชมกันเลยค่ะ
ในการค้นหาบทความวารสารใน Emerald คุณสามารถใส่คำค้นได้ที่ช่อง Search for ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณต้องการบทความวารสารที่เกี่ยวกับการศึกษาหรือ Graduate คุณก็ใส่คำค้นลงในช่อง Search for ได้เลยค่ะ หรือคุณสามารถใช้เทคนิคการตัดคำค้นโดยใช้เครื่องหมายดอกจัน ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณพิมพ์คำค้นแบบนี้ graduate ระบบจะสามารถค้นให้คุณไม่ว่าจะพบคำว่า graduate graduated graduating หรือ graduation เมื่อเราพิมพ์คำค้นที่ต้องการแล้ว ก็คลิกที่ Search จากนั้นผลการค้นจะปรากฏออกมาดังหน้าจอค่ะ ถ้าต้องการค้นหาใหม่ภายใต้ผลลัพธ์อันนี้ก็เลือกที่ Modify Search คุณสามารถเพิ่มคำค้นได้ และเลือกช่วงปีที่ต้องการแสดงผล หรือเลือกประเภทของการแสดงผลได้ B หมายถึงเป็นบทความย้อนหลังไม่สามารถอ่านฉบับเต็มได้ E หมายถึงเป็นบทความที่ออกก่อนที่จะตีพิมพ์เป็นรูปเล่ม A หมายถึงบทความนี้อ่านได้แต่เฉพาะ Abstract เท่านั้น เมื่อคุณได้บทความที่ต้องการแล้วก็คลิกเลือกที่บทความนั้น โดยคลิกที่ HTML
คัดค่ะ
หรือสามารถดู PDF Full Text ได้
เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ การค้นหาบทความจากฐานข้อมูล Emerald ไม่ยากอย่างที่คิด สำหรับวันนี้บรรณารักษ์มดขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ